เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของ LAYER ที่ไม่ตรงไม่ได้ใช้ BYLAYER แบบนี้นะครับ นี่จะเป็นสี Yellow นะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้โดย แล้วก็เลือก ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Set by Layer แล้วนะครับเพื่อนมีวิธีและขั้นตอนทำได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม เอ็กซ์เพิร์ทเขียนแบบนะครับ ในกรณีที่ว่าเพื่อนๆเจอรูปหรือวัตถุใดๆที่ว่าเป็นไม่ได้เลือกของ LAYER ของโดยใช้ BYLAYER เพื่อที่จะทำการแก้ไขได้หลายตัวนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะแก้ไขให้เป็น Set by Layer นะครับ โดยที่ว่าจะเลือกทีละตัวหรือหลายๆตัวได้อย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็จะไปหน้างานที่ว่าตัวของ LAYER นั้นจะจะไม่ตรงเพราะมีการเลือกสีไว้เพื่อนๆจะต้องทำการแก้ที่ตัวเลือกแบบนี้นะครับ แล้วเลือกตัว BYLAYER ก็จะเป็นสีโดย BYLAYER ซึ่งถ้าแก้จำนวนเยอะเนี่ยมันก็จะสะดวกในการแก้ไขดัดแปลงนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเลือกทุกตัวในการแก้ไข เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง set by layer นะครับ พิมพ์ set b ตัวหนึ่งนะครับ และคลิกซ้ายที่ by layer นะครับ และที่บรรทัด command ก็จะบอกว่า set by layer select object นะครับ ตัวของ crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็เลือก layer ที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็น by layer นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเลือก enter ครับ แล้วก็กด space bar กด yes นะครับ ตัว layer เนี้ยก็จะกลายเป็น layer Frank เนี่ยก็จะกลายเป็น by layer แล้วนะครับเพื่อนๆ หรือในกรณีที่เพื่อนๆจะต้องการเปลี่ยนตัว layer หลายๆตัวพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้โดยเข้าคำสั่ง set มีตัว B ตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราเลือก set by layer ครับ แล้วคลิกซ้ายณจุดใดๆครอบลงจากมุมขวาบนไปซ้ายล่างนะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเลือก enter ครับ แล้วเลือก yes นะครับ แล้วก็เลือก yes นะครับ ตัว layer ทั้งหมดที่เพื่อนๆเลือกก็จะกลายตัวเป็น by layer นะครับ สีเหลือง และนี่ก็จะกลายเป็น by layer ทุกตัวที่เพื่อนๆเลือกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำคำสั่ง set by layer ตัวนี้ไปใช้หรือประยุกต์หรือดัดแปลงได้นะครับเพื่อนๆ